ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะครับก็คือการ อบอุ่นร่างกายนะครับ ในส่วนของ การสร้างความคุ้นเคย กับอุปกรณ์นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเข้าสู่นะครับหัวข้อย่อยที่3คือนะครับ ทักษะของการ เลี้ยง นะลูกด้วยฝ่าเท้า นะครับก็คือบริเวณ นะฝ่าเท้า นะที่เป็นนะ ส่วนของ เขาเรียกนะครับ จมูกเท้า นะครับด้านบนนะครับไม่ใช่กลางฝ่าเท้าบริเวณอุ้งเท้านะครับบริเวณจมูกเท้า นะครับด้านบนเกือบถึงปลายเท้าในการควบคุมสัมผัส บอล นะครับแต่ไม่ใช่การเหยียบบอลนะครับคือการแตะ นะครับแล้วก็สัมผัส นะครับ ในการเลี้ยงนะด้วยฝ่าเท้าบริเวณ จมูกเท้านั้นนะครับ ก็จะมี นะครับ แยกย่อยลงไปอีกนะครับเลี้ยงแบบข้างเท้า ไปด้านข้าง นะครับเลี้ยงแบบ จมูกเท้าไปข้างหน้าเลี้ยงแบบ ถอยหลัง นะครับโอเคนะครับเอาแบบแรกนะครับการเลี้ยง บอลนะครับ ด้วยฝ่าเท้าไปด้านข้างนะครับ นะครับ นะ คนไหนที่ยังไม่ชำนาญนะครับก็ลองเลี้ยง ทีละข้างก่อนนะครับ ไปด้านข้างไปซ้ายไปขวา นะครับ ถ้าซ้ายก็ซ้ายอย่างเดียว นะครับ ถ้าขวาก็ขวาอย่างเดียว ครับ โอเคนะครับ เมื่อเรา เริ่มชำนาญแล้วนะครับ ก็ลองนะใช้สองข้าง นะครับสลับกัน นะครับ ลองใช้สองข้างสลับกันนะครับ ไปด้านข้าง ครับ ครับไปด้านข้างครับสลับกัน ครับ นะครับไปด้านข้างสลับกัน ครับ ครับโอเคนะครับนะ คิดว่านะคงไม่ยากนะครับต่อไปนะครับก็การเลี้ยงในลักษณะของ เลี้ยงแบบไปด้านหน้า นะครับก็จะคล้ายๆกัน แต่คราวนี้นะครับเราจะหันหน้า นะไปตามทิศทาง ของลูกบอลนะครับ นะที่มันจะกลิ้งไปนะครับ นะในลักษณะของการใสไปข้างหน้านะครับ นะ เห็นไหมครับ ครับ การใสไปข้างหน้า ครับ ใสไปข้างหน้า ครับ นี่นะครับ ใสไปข้างหน้าใสไปข้างหน้า ใสไปข้างหน้า ครับนะ ต่างกันนะครับกับด้านข้างด้านข้างเราจะหันข้าง ไปในทิศทางของลูกบอลนะครับแต่ ใสไปข้างหน้าเราจะหันหน้าไปกับลูกบอล นะครับจะมีความต่างกัน เราก็ปัดไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ต่างกันนะฮะ นะครับ นะ ข้างหนึ่งใสบอลอีกข้างหนึ่งกำบังบอลนะครับ นี่คือแบบที่2นะครับในการ สร้างความคุ้นเคยโดยการใช้ฝ่าเท้า อีกแบบหนึ่งก็คือการ ดึงบอล ด้วยฝ่าเท้า นะครับ ทีละข้างก่อนนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีความชำนาญนะครับ ให้ใช้ทีละข้าง ไม่ว่าซ้ายหรือขวา นะครับ แต่พอเราชำนาญแล้ว คราวนี้ ให้ทุกท่านนะครับ ใช้ ซ้ายขวาสลับกันในการดึงบอลนะครับ การดึงบอลนะครับ ให้ต่อเนื่อง นะครับ ทุกครั้ง นะครับ ทุกครั้ง ให้ ฝึก นะครับ 3-5 นาทีให้ต่อเนื่อง นะครับ นะในการวอร์ม นะครับนะสำหรับวันนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าที่ครับสวัสดีครับ